อะไรเนี่ย อันนี้คือน้องขึ้นมาปลุกนะคะ น้องลงไปแล้ว 6 โมงเช้าปวดฉี่ใช่ป่ะเมื่อเช้าเนี่ยแต่เช้า แล้วอันนี้คือขึ้นมา แล้วก็มาหายใจฮืดฮืดฮืดใส่หูแม่โอ คือวันนี้ฝนตกค่ะ อากาศดีมาก <coughs> แล้วแม่โอก็เหมือนจะไม่สบายก็เลยนอนยาว ตอนนี้ก็ 8:30ละ น้องคงปวดอึอะตอนเนี้ย อยากลงเหรอ อยากลงเหรอ ไม่ลงแล้วเหรอ หรือยังไง หรือจะมานอนเป็นเพื่อนแม่เฉยๆอ่ะนอนงั้นนอนนะ นอนนะ ยังไม่ตื่นนะ นอนนะ โอเคนะ นะ นะ
โฮ โฮ
<laughs> โอเค นอนนะ นอนนะ
ตาลงมา ก็ขนมหนูถือลงไปข้างล่างหมดแล้ว ไม่มีไปถือตุ๊กตาลงมา ถือตุ๊กตาอ่ะถืออันนี้ไปถืออันนี้ไปถือวิตามินลงไป อ่ะเอาวิตามินลงไปนะ มาถือวิตามินบำรุงข้อลงไป เอ้ยโหยไม่ยอมถือตุ๊กตานะ จะบอกว่ารอบสองเนี่ยไม่ยอมถือตุ๊กตานะ คือทุกวันนี้เดี๋ยวนี้แบบ ที่ขึ้นมารับแม่อีกรอบหนึ่งเนี่ย เพื่อมาเอาขนมไง แล้วก็จะไม่ยอมถือตุ๊กตาลงไป เพราะฉะนั้นแม่ก็ต้องหาอย่างอื่นถือให้ เพราะขนมมันถือลงไปไม่รู้กี่ถุงแล้ว เปียกเห็นไหมลูกเสร็จแล้วขึ้นบ้านเลยนะ นอนอยากจะไปอวดทำไมมานี่ ขึ้นบ้าน แน่แน่ แน่ ไปเลยแน่ ยังอีกยังอีกไม่เอานะ ไปนอน ไปขึ้นบ้านทำไมมันถึงได้ซนแบบนี้ ไปเลย โอ๊ยพาพลอยช้าๆนะ ดูมันดิ โอ๊ย ไปเช็ดตัวเปลี่ยนชุดเลย เดี๋ยวทำแผล ไปเลยมา เนี่ย มึงนี่นะ ลิงหลอกเจ้าเหรอ ฮะ รอตรงนั้นแหละ หลังจากทำแผลเรียบร้อย เช็ดตัวเรียบร้อยค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ ดิ้นดิ้นนะคะ ฮะ อ่ะไม่เจ็บแผลมั้งเหรอวะจ่อย ฮะ โอ้โห อะไรเนี่ย มันจะดีดจะดิ้นจะอะไรขนาดนั้น อ่ะ เอาเข้าไป เอาเข้าไป เออ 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 สุดติง สลบ เป็นไงหมดแรงสลบ สลบเหรอ ซ่าซ่าจนหยดสุดท้ายเออเออ เออ โอ้โห ดูมันนะ อือหือ สุดติง นอนพักมั่งได้แล้ว โอ้โห หมดฤทธิ์แล้วค่ะสลบเหมือดอยู่ตรงนั้นแล้วค่ะ จากที่ดิ้นดิ้นดิ้นเมื่อกี้นอนนะเดี๋ยวแม่จะเอาคอล่าไปใส่นะ เดี๋ยวพาเพลินเลียแผลตรงขา นะ โอเคนะงั้นนอนไปเลย ไปไปไป ไม่เอาไม่โถมแม่ หยุด เอาไปไปรอที่ประตูสิไปรอที่ประตู เออ ค่อยๆลงนะ ไปเลยดีๆไปดีๆนะ รอแม่ก่อนรอแม่ก่อน เดี๋ยวนี้ พาเพลิน